ในยามดึกสงัดที่ความเงียบเข้าปกคลุมสรรพสิ่งรอบกาย แสงไฟจากภายนอกค่อยๆ มอดดับลง เหลือเพียงแสงสลัวในห้องนอน และความคิดที่ยังคงวนเวียนอยู่ในจิตใจ ค่ำคืนนี้อาจเป็นค่ำคืนที่ท่านรู้สึกหนักอึ้งในอก เป็นความหนักหน่วงที่ไม่ได้เกิดจากการตรากตรอมทำงานหนักทางกาย แต่เป็นความเหนื่อยล้าทางจิตวิญญาณ ความรู้สึกท้อแท้ที่ผุดพรายขึ้นมากลางความเงียบงันว่า เหตุใดหนอ สิ่งดีงามที่เราเพียรพยายามกระทำมาตลอด จึงดูเสมือนไร้ค่า เหตุใดผลตอบแทนแห่งความดีจึงยังเดินทางมาไม่ถึงเราเสียที ในขณะที่ความทุกข์ อุปสรรค และความไม่สมหวัง กลับถาโถมเข้ามาดุจระลอกคลื่นที่ไม่รู้จักจบสิ้น หากในค่ำคืนนี้ท่านกำลังนอนมือก่ายหน้าผาก ตั้งคำถามกับความยุติธรรมของฟ้าดิน และเริ่มรู้สึกว่าศรัทธาที่เคยเปี่ยมล้นนั้นกำลังเหือดแห้งลง ขอให้ท่านค่อยๆ วางความกังวลเหล่านั้นลงชั่วคราว ขยับกายให้อยู่ในท่าที่ผ่อนคลายที่สุด สูดลมหายใจเข้าให้ลึก และปล่อยให้ถ้อยคำแห่งธรรมะเหล่านี้ไหลรินเข้าสู่ดวงใจ เปรียบเสมือนน้ำทิพย์ชโลมใจในยามยากลำบาก ให้ธรรมะได้ทำหน้าที่ปลอบประโลมและชี้ทางสว่าง ท่ามกลางความมืดมิดของรัตติกาล
ในทางพระพุทธศาสนานั้น ความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจว่าทำดีแล้วไม่ได้ดี หรือทำดีแล้วยังไม่เห็นผล เป็นสภาวธรรมที่เกิดขึ้นได้กับปุถุชนทุกคน ไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาด และไม่ใช่ความผิดบาปที่ท่านจะมีความรู้สึกเช่นนี้ พระพุทธองค์ทรงเข้าใจธรรมชาติของจิตมนุษย์อย่างถ่องแท้ว่า จิตที่ยังประกอบด้วยกิเลสย่อมมีความคาดหวังเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง เราทำดี เราก็ย่อมหว่านพืชด้วยความหวังว่าจะได้เสพเสวยผลอันหอมหวาน แต่เมื่อผลนั้นยังไม่ปรากฏ หรือสิ่งที่ปรากฏกลับเป็นผลไม้พิษแห่งความทุกข์ จิตย่อมเกิดความขัดข้องหมองมัว เป็นความเศร้าที่กัดกินพลังชีวิต แต่ธรรมะข้อแรกที่อยากให้ท่านพิจารณาในค่ำคืนนี้คือ กฎแห่งเวลาและกฎแห่งกรรม ซึ่งทำงานประสานกันอย่างซับซ้อนและลึกซึ้ง เกินกว่าสายตาของมนุษย์จะมองเห็นได้เพียงแค่ชั่วข้ามคืน การทำความดีนั้นเปรียบเสมือนชาวนาที่หว่านข้าวลงในนา หน้าที่ของชาวนาคือการเตรียมดิน คัดเลือกพันธุ์ข้าวที่ดี หว่านไถ รดน้ำ และดูแลรักษาป้องกันแมลง นี่คือหน้าที่ที่เราควบคุมได้ แต่ชาวนาไม่อาจไปบังคับต้นข้าวให้งอกงามหรือออกรวงได้ในวันเดียว หรือไม่อาจไปดึงต้นกล้าให้สูงขึ้นได้ด้วยมือของตนเอง หากชาวนาใจร้อน เฝ้าแต่ไปนั่งจ้องต้นข้าวทุกชั่วโมง แล้วตัดพ้อว่าทำไมข้าวไม่โตเสียที ความทุกข์นั้นไม่ได้เกิดจากต้นข้าว แต่เกิดจากใจที่ร้อนรนและไม่เข้าใจกฎของธรรมชาติฉันใด การกระทำความดีของท่านก็เช่นเดียวกัน
ผลของกรรม หรือที่เรียกว่า วิบากนั้น มีเงื่อนไขของเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องเสมอ พระพุทธองค์ทรงเปรียบเทียบการให้ผลของกรรมไว้หลากหลายประการ บางกรรมให้ผลทันตาเห็นในภพชาตินี้ เรียกว่า ทิฏฐธรรมเวทนียกรรม เปรียบเหมือนเราเอามือไปจับของร้อน เราจะรู้สึกร้อนทันที แต่กรรมส่วนใหญ่ที่เราทำทั้งกรรมดีและกรรมชั่ว มักเป็นกรรมที่ต้องอาศัยปัจจัยแวดล้อม และรอเวลาที่เหมาะสมจึงจะส่งผล เรียกว่า อุปัชเวทนิยกรรม ให้ผลในภพหน้า หรืออปราประเวทนิยกรรม ให้ผลในภพต่อๆไป ท่านลองจินตนาการถึงการปลูกไม้ยืนต้นที่มีค่ามหาศาล อย่างไม้สักหรือไม้มะค่า ยิ่งต้นไม้มีคุณค่ามากเพียงใด ก็ยิ่งต้องใช้เวลายาวนานในการเติบโตมากเพียงนั้น ความดีที่ท่านทำหากเป็นความดีที่ยิ่งใหญ่ เป็นบารมีที่สั่งสมมาเพื่อขัดเกลาจิตวิญญาณอย่างแท้จริง ผลของมันย่อมมหาศาลและมั่นคง ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาในการบ่มเพาะ นานกว่าความฉาบฉวยทางโลกที่เราคุ้นชิน ในยามที่ท่านรู้สึกว่าทำดีแล้วไม่ได้ดี ให้ระลึกไว้เสมอว่า เมล็ดพันธุ์แห่งความดีนั้นไม่มีวันตาย เมื่อท่านหว่านลงไปในกระแสธารแห่งชีวิตแล้ว มันยังคงฝังราก รอคอยฝนฟ้าและความชื้นที่เหมาะสม ไม่มีแรงงานใดที่ท่านทุ่มเทลงไปในทางกุศลแล้วสูญเปล่า มันเพียงแค่ถูกจัดเก็บไว้ในธนาคารแห่งกรรม ที่รอวันปันผลคืนให้แก่ท่าน ไม่ช้าก็เร็ว อย่างแน่นอน
อีกมุมมองหนึ่งที่ละเอียดอ่อนยิ่งกว่า คือการทำความเข้าใจกับคำว่า ผลของความดีอย่างแท้จริง ตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา ผลของความดีมีสองระดับ คือผลทางใจและผลทางวัตถุ หลายครั้งที่เราท้อแท้ เพราะเราไปผูกติดผลของความดีไว้กับผลทางวัตถุ หรือปฏิกิริยาของคนรอบข้าง เราทำดีกับเขาหวังให้เขาดีตอบ เราขยันทำงาน หวังให้เจ้านายชื่นชมหรือขึ้นเงินเดือน เราช่วยเหลือสังคม หวังให้มีชื่อเสียงเกียรติยศ การหวังผลเช่นนี้ เรียกว่าทำดีเจือด้วยตัณหา คือทำเพราะอยากได้ เมื่อไม่ได้ดังใจ จิตจึงพลิกกลับเป็นความทุกข์ กลายเป็นโทสะหรือความน้อยใจ แต่แท้จริงแล้ว พระพุทธศาสนาสอนว่า ทันทีที่ท่านคิดจะทำความดี ความดีได้เกิดขึ้นและส่งผลแล้วที่ใจของท่าน ในขณะที่ท่านสละทรัพย์เป็นทาน ผลทันตาเห็นคือใจของท่านคลายจากความตระหนี่ทีเหนียว ใจของท่านเบาสบายขึ้น มีเมตตาเกิดขึ้น สิ่งนี้คือผลโดยตรงที่เกิดขึ้นฉับพลัน ในขณะที่ท่านรักษาศีล ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ใจของท่านก็สะอาดขึ้น ปลอดโปร่งจากเวรภัย และมีความองอาจกล้าหาญในการใช้ชีวิต ในขณะที่ท่านเจริญภาวนา ใจของท่านก็สงบเย็น นี่คือผลชั้นเลิศที่เกิดขึ้นทันที โดยไม่ต้องรอใครมาอนุมัติ หรือรอฟ้าดินประทานพร หากท่านปรับมุมมองลงมาโฟกัสที่ผลทางใจ ท่านจะเห็นว่าท่านได้รับผลตอบแทนคุ้มค่าตั้งแต่วินาทีแรกที่ลงมือทำแล้ว คือความผ่องใสแห่งจิต ส่วนลาภยศสรรเสริญ หรือความสุขทางวัตถุนั้น เป็นเพียงผลพลอยได้ อานิสงส์ที่เป็นเสมือนของแถม เมื่อเหตุปัจจัยพร้อมมันก็จะมาเอง การวางใจเช่นนี้จะทำให้ท่านทำดีด้วยจิตที่อิสระ ไม่ตกเป็นทาสของความคาดหวัง และเมื่อความคาดหวังลดลง ความทุกข์จากการทำดีแล้วดูเหมือนไม่ได้ดี ก็จะจางหายไป
ทว่าในโลกแห่งความเป็นจริง เราย่อมอดไม่ได้ที่จะสงสัยว่า แล้วทำไมเรื่องร้ายๆต้องเกิดขึ้นกับเรา ทั้งที่เราทำแต่เรื่องดีๆ คำตอบในทางธรรมอันลึกซึ้งก็คือ ชีวิตนี้มิได้มีเพียงด้านเดียว และมิได้มีเพียงมิติเวลาเดียว ชีวิตของท่านในชาตินี้เป็นเพียงเสี้ยวหนึ่งของการเดินทางอันยาวนานในสังสารวัฏ พระพุทธองค์ทรงสอนว่าสรรพสัตว์ล้วนเวียนว่ายตายเกิดมานับภพเกือบชาติไม่ถ้วน เราทุกคนต่างมีกระเป๋าเดินทางที่มองไม่เห็น ติดตัวข้ามภพข้ามชาติมา ในกระเป๋านั้นบรรจุทั้งเสบียงบุญและหนี้กรรมที่เราเคยทำไว้ในอดีต บางครั้งความทุกข์ที่โถมทับท่านในขณะนี้ แม้ในขณะที่ท่านกำลังทำความดีอยู่ อาจไม่ใช่ผลของการกระทำในปัจจุบัน แต่เป็นตะกอนเก่าที่ถูกกวนขึ้นมาจากก้นบึ้งของอดีตชาติ เปรียบเสมือนท่านกำลังเทน้ำใสลงในแก้วที่มีน้ำขุ่นก้นแก้ว เมื่อเทน้ำใสลงไปแรงๆ ตะกอนย่อมขุ่นขึ้นมาได้ แต่หน้าที่ของท่านคือ เทน้ำใสทำความดีต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าความใสจะเข้าไปเจือจางความขุ่นนั้นจนหมดสิ้น หากท่านหยุดเทน้ำใสตอนนี้ เพราะเห็นตะกอนขุ่น ท่านก็จะต้องอยู่กับน้ำที่ขุ่นมัวตลอดไป แต่หากท่านอดทน เพียรทำความดีต่อไป น้ำดีย่อมเข้าไปแทนที่น้ำเสียในที่สุด
นี่คือบททดสอบแห่งขันติบารมี หรือความอดทนอดกลั้น ในยามที่มรสุมชีวิตพัดผ่านเข้ามาทดสอบศรัทธา โลกกำลังถามท่านว่า เจ้าเป็นของจริงหรือไม่ ทองแท้ต้องไม่กลัวไฟฉันใด คนดีแท้ต้องไม่กลัวอุปสรรคฉันนั้น
สภาวะที่ท่านกำลังเผชิญ ความเหนื่อยล้า ความท้อแท้ หรือแม้แต่ความสูญเสีย อาจเป็นกระบวนการชดใช้หนี้ครั้งใหญ่ของชีวิต เพื่อให้ท่านหมดเวรหมดกรรมกับเรื่องราวเก่าๆ ที่ท่านอาจจำไม่ได้ การมองว่าความทุกข์คือการใช้หนี้จะช่วยให้ใจเบาลง แทนที่จะตีโพยตีพาย เรากลับน้อมรับด้วยความสงบ และบอกกับตัวเองว่า ดีแล้วหนี้เก่านอกบัญชีได้ถูกชำระไปแล้ว ฉันเบาตัวขึ้นแล้ว เมื่อชดใช้จบ สภาวะวิบากกรรมฝ่ายกุศลที่ท่านเพียรสร้างไว้ ก็จะส่งผลได้อย่างเต็มที่ โดยไม่มีอุปสรรคขัดขวางอีกต่อไป
ท่านผู้เจริญ ขอให้จินตนาการถึงพระมหาโพธิสัตว์ทั้งหลายในอดีตชาติที่บำเพ็ญเพียรสร้างบารมี ท่านเหล่านั้นต้องพบเจอกับความอยุติธรรม การถูกใส่ร้าย และความทุกข์ยากลำบากยิ่งกว่าเราหลายพันเท่า พระเวสสันดรผู้บริจาคทานบารมี ก็ยังถูกชาวเมืองขับไล่ออกไปอยู่ป่า พระมหาชนกต้องว่ายน้ำในมหาสมุทร7 วัน 7 คืน โดยมองไม่เห็นฝั่ง หากท่านเหล่านั้นตั้งคำถามว่า ทำดีแล้วทำไมต้องมาลำบาก ท่านคงเลิกล้มความตั้งใจ และคงไม่ได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เราได้กราบไหว้ในวันนี้ แต่เพราะท่านเหล่านั้นมีศรัทธาที่ประกอบด้วยปัญญา ท่านรู้ว่าการทำความดีนั้นไม่ได้ทำเพื่อแลกเปลี่ยนความสบาย แต่มันคือหน้าที่ของบัณฑิต คือการชำระจิตให้บริสุทธิ์ ดังนั้นในค่ำคืนที่ท่านหมดแรง ขอให้ระลึกว่าท่านกำลังเดินตามรอยเท้าของมหาบุรุษ ความลำบากที่ท่านเผชิญ คือเครื่องการันตีว่า ท่านกำลังปฏิบัติบูชาอย่างยิ่งยวด ท่านกำลังต่อสู้กับกิเลสภายในและวิบากกรรมภายนอกอย่างกล้าหาญ จงภูมิใจในบาดแผลความเหนื่อยล้านั้น เพราะมันคือเหรียญตราของผู้ไม่ยอมแพ้ต่ออำนาจฝ่ายต่ำ
อีกประการหนึ่ง การวางจิตอุเบกขา คือยาขนานเอกสำหรับค่ำคืนนี้ อุเบกขาไม่ใช่การวางเฉยแบบไม่สนใจโลก แต่คือความวางใจเป็นกลาง มองเห็นทุกอย่างตามความเป็นจริง ยอมรับความจริงว่า สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม สิ่งใดจะเกิดมันก็ต้องเกิด หน้าที่ของเราจบลงที่การกระทำเหตุให้ที่ที่สุด เมื่อทำเหตุเสร็จแล้ว ผลจะเป็นอย่างไรให้ปล่อยวาง ธรรมชาติมีกลไกจัดสรรที่ยุติธรรมเสมอ แม้คนอื่นจะไม่เห็นความดีของท่าน แต่ธรรมะย่อมรู้เห็น จิตที่บันทึกกรรมของท่านบันทึกไว้หมดแล้ว ทุกรอยยิ้มที่ท่านมอบให้ผู้อื่น ทุกบาทที่ท่านบริจาคด้วยความบริสุทธิ์ใจ ทุกหยาดเหงื่อที่ท่านเสียสละเพื่อครอบครัวหรือสังคม สิ่งเหล่านี้สลักลึกลงในจิตวิญญาณของท่าน กลายเป็นอริยทรัพย์ที่ขโมยปล้นไปไม่ได้ ไฟไหม้ไม่ได้ น้ำท่วมไม่ได้ และจะเป็นทุนร้อนพาหนุนส่งให้ชีวิตท่านสูงขึ้นเสมอ แม้จะดูเหมือนตกต่ำในสายตาชาวโลก แต่ในทางธรรม ท่านกำลังเจริญงอกงาม จิตท่านกำลังยกระดับสูงขึ้น สวนทางกับกระแสโลกที่วัดค่าคนด้วยเงินทองและวัตถุ ก่อนที่ท่านจะหลับตาลงในคืนนี้ ขอให้ท่านทำการคืนความดีสู่ธรรมชาติ อย่าแบกความดีไว้เป็นของฉัน อย่าแบกผลงานไว้บนบ่า เพราะมันหนัก ให้คิดเสียว่าความดีที่เราทำมานั้น เราทำเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ทำเพื่อสืบต่ออายุพระศาสนา ทำเพื่อจรรโลงโลกใบนี้น่าอยู่ขึ้น เมื่อทำแล้วก็ส่งมอบให้โลก ให้จักรวาล ให้สังคม มันไม่ใช่ของของเราอีกต่อไป เมื่อเราไม่ยึดถือเป็นเจ้าของความดี เราก็จะไม่ทุกข์ เมื่อความดีนั้นไม่ตอบสนองเราดังใจ การสละความยึดติดในผลบุญ จาคะนี้แหละ คือยอดแห่งบุญที่แท้จริง คือการทำความดีเหนือดี ทำความดีแล้วทิ้งความดีลงน้ำ ไม่เก็บมาทวงบุญคุณกับใคร ใจของท่านจะเบาสบาย ดุจนกที่บินโต้ลม โดยไม่แบกก้อนหินไว้ที่ขา ขอให้ท่านใช้ลมหายใจเข้าออก เป็นเครื่องมือกวาดตะกอนขุ่นมัวออกจากใจ หายใจเข้า ลึกๆ นำเอาพลังงานแห่งความบริสุทธิ์ ความปรารถนาดีที่ท่านเคยทำไว้ เข้าไปหล่อเลี้ยงหัวใจที่อ่อนล้า หายใจออก ยาวๆ ผ่อนคลายความตึงเครียด ความน้อยเนื้อต่ำใจ ความสงสัยทั้งมวลออกไปคืนสู่ความว่างเปล่า ปล่อยวางเรื่องราวที่ผ่านพ้นไปแล้วของวันนี้ ให้เป็นเพียงอดีตที่จับต้องไม่ได้ พรุ่งนี้คือวันใหม่ เป็นโอกาสใหม่ที่ฟ้าดินประทานให้ เพื่อให้ท่านได้พิสูจน์ตนเองอีกครั้ง ไม่ใช่เพื่อให้ท่านไปต่อสู้เพื่อให้ได้รับคำชม แต่เพื่อให้ท่านได้ทำหน้าที่ของมนุษย์ที่สมบูรณ์ จิตที่เข้มแข็งไม่ใช่จิตที่ไม่เคยเจ็บปวด แต่คือจิตที่เจ็บปวดแล้วยังเลือกที่จะทำความดีต่อไป จงโอบกอดตัวเองด้วยความเมตตา ให้อภัยตัวเองที่รู้สึกอ่อนแอ ให้อภัยผู้คนที่มองไม่เห็นค่า แล้วหลับไปพร้อมกับความภาคภูมิใจเงียบๆในใจว่า ฉันได้ทำดีที่สุดแล้ว และความดีนั้นยังคงสถิตอยู่คู่กับโลกนี้ตลอดไป ศรัทธาไม่ใช่การเชื่อว่าทุกอย่างจะดีราบรื่น แต่คือการเชื่อว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จิตใจของเราจะผ่านมันไปได้ด้วยธรรมะ คือความเชื่อมั่นว่า กุศลกรรมมีผลแน่นอน แม้สายตาเนื้อมองไม่เห็น ความมืดมิดในคืนนี้มิอาจคงอยู่ตลอดไป แสงตะวันย่อมมาเยือนเสมอเมื่อถึงเวลา ดวงบุญในใจท่านก็เช่นกัน อาจถูกเมฆหมอกบดบังชั่วคราว แต่เมื่อลมแห่งกรรมพัดเมฆร้ายผ่านพ้นไป แสงสว่างแห่งความดีที่สั่งสมมาจะเจิดจรัสฉายแสง นำท่านไปสู่ความผาสุก ความเจริญ และความหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง ขอให้ท่านน้อมระลึกถึงพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ และพระสังฆคุณ ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุด ไม่มีสิ่งอื่นใดเสมอเหมือน และให้กำลังใจตัวเองเสมือนพ่อแม่ที่ปลอบโยนลูกน้อย ให้หลับฝันดี ท่ามกลางอ้อมกอดของศีลและธรรม หลับให้สบาย วางภาระลง พักกาย พักใจ พรุ่งนี้พระอาทิตย์จะขึ้นใหม่ ชีวิตจะยังมีความหวัง ตราบเท่าที่เรายังไม่สิ้นศรัทธาในการทำความดี เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ หลับเถิดคนดี ราตรีสวัสดิ์